ผู้การสืบนครบาลนำกำลังเข้าจับกุมบ่อนจีนเทาย่านห้วยขวาง รวบนักพนัน 30 คนส่งดำเนินคดีพลตำรวจตรีโชติวัฒน์ เหลืองวิไล ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังชุดสืบสวนตำรวจนครบาลสุทธิสารพร้อมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกว่า 20 นาย บุกเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น ภายในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 11 ในพื้นที่รับผิดชอบของสน.สุทธิสาร จากการตรวจสอบพบว่าบริเวณชั้น 3 และ 4 มีการดัดแปลง เปิดเป็นห้องใช้สำหรับเล่นการพนันประเภทไพ่ มีทั้งไพ่นกกระจอก ไพ่ป๊อก 8 ป๊อก 9 มีนักพนันเป็นชาย 27 คน หญิง 3 คน รวม 30 คน ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนและคนจีน นั่งเล่นการพนันอยู่ ตำรวจจึงทำการจับกุมพร้อมกับยึดของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นการพนัน และเงินสด 10,000 บาท เก็บไว้เป็นของกลาง ขณะที่อาคารแห่งนี้มีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียว ด้านหน้าและภายในอาคารมีการติดแผ่นป้ายแจ้งข้อมูลเป็นภาษาจีนว่า จัดตั้งขึ้นเพื่อไว้สำหรับรับรองกลุ่มผู้เล่นชาวจีนเท่านั้น สำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการกวาดล้างกลุ่มจีนเทาที่มีพฤติการหรือพฤติกรรมกระทำผิดกฎหมายในประเทศ หรือที่รู้จักกันว่าเป็นกลุ่มจีนเทา เบื้องต้นจะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดซึ่งมีทั้งผู้เล่นและผู้ดูแลอาคาร ส่งพนักงานสอบสวนสน.สุทธิสารดำเนินคดี ความผิดฐานลักลอบเล่นการพนันหรือจัดให้มีการเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนส่งตัวฟ้องศาลอาญารัชดาต่อไป